สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Cruเพลงจะมาสอนเกี่ยวกับการสืบนิ้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การใช้ชิปแล้วก็กับแป้นแถวที่หนึ่งนะคะ ซึ่งจะมีตัวฉอชิง ฮอนกฮูก การันค่ะ ตอผู้เท่า ลอจุลา แล้วก็ตัวรอลือนะคะ เรามาพิมพ์กันเลยนะคะ จากแป้นเหย้าค่ะ แป้นเหย้านะคะ ฟหกดเอกอาสว เวลาเราจะพิมพ์นะคะ เรากดชิปค่ะ กดชิปนิ้วขวาก็คือนิ้วก้อยกดชิปนะคะ แล้วก็พิมพ์ตัวฮอนกฮูกค่ะ แล้วก็กดชิปเราก็ใช้นิ้วกอไก่นะคะ พิมพ์ตัวฉอชิงค่ะ แล้วก็กดชิปนะคะ ต่อไปเรามาดูขวามือกันบ้างค่ะ ขวามือก็จะมีตัวการันนะคะ ตัวพ่อเท่า ลอจุลา แล้วก็ตัวรอลือนะคะ ซึ่งเราจะต้องใช้นิ้วก้อยด้านซ้ายกดชิปนะคะ เพื่อที่เราจะได้สืบนิ้วไปพิมพ์ตัวอักษรด้านล่างนะคะ รอบต่อไปเรามาเรียนรู้ตัวอักษรตัวต่อไปกันเลยค่ะ